โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นปลาค่อครับผม นี่ครับ โอ้ ปลาค่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่เบ็ดคือเก่าแหละครับพี่น้อง ใส่เบ็ด หลังจากห่างหายกันมาโดนนะครับผม มาโดนแล้ว บ่ได้ลงคลิปครับ เกือบเป็นเดือนแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าทำงานครับผม เหยื่อของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นไส้เดือนเนาะครับ ในหน้าแล้งเนาะครับพี่น้อง ในหน้าแล้งลองเบิ่งว่าจะมีปลาหยังกินให้เฮาครับ ในช่วงหน้าแล้งเนาะครับเนาะ หน้าหนาวครับผม เริ่มหนาวครับ ว่าจะมีปลาหยังกินให้เฮาเนี่ยครับ ลองเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วครับผม เหยื่อของเฮาก็จะเป็นไส้เดือนครับ เดี๋ยวลองเหยื่อไส้เดือนให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง เป็นไส้เดือนครับ นี่มื้อนี้บ่ได้ใส่เบ็ดคันครับผม ใส่เบ็ดปลอมครับ ปลอม นี่ครับพี่น้อง เบ็ดปลอมนะครับ ปลาฉลามดำเบอร์ 13 นะครับ ใส่เหยื่อไส้เดือนพอดีครับผม พี่น้อง เรามาติดตามและชมนำกันครับ หมายเฮาจะเป็นลำห้วยนะครับ โอ้ ครับ เก็บเกี่ยวแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับ สภาพหมายครับพี่น้อง โอ้ ค่ำแล้วครับผม ช่วงนั้นที่ว่ามัน ผมใส่ทีแรกหั่น นั่นครับผม มีเสียงเพลงครับผม <laughs> ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าหรือว่าตอนกลางคืนเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองเบิ่งครับ พามายามหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดปลอมเฮาครับ นี่ครับ เจาะปล่องไว้พี่น้อง นี่ครับ สงสัยจะใส่บ่เบิดดอกครับ มืดค่ำแล้วผม ใส่ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละครับ ขออนุญาตใส่ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ยามมื้อเช้าครับผม ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ ช่วงนี้ครับที่ลงใหม่ๆ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เป็นหมายครับ ได้ไปถ่ายในช่วงหกครับ มาลุ้นนำกันครับว่าเหยื่อไส้เดือนเฮาสิมีแนวกินบ่ครับพี่น้อง ในช่วงหน้าหนาวนะครับเนาะ ลุ้นนำกันครับ ใส่เบ็ดปลอมครับพี่น้อง โอ้ บ่มีครับผม มิดครับ บ่มีครับ น้อง บ่มีครับ อยากเก็บก่อนครับ เอาครับพี่น้อง ลุ้นกันยามเช้าครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ผมก็ยังบ่รู้ดอกครับ เพราะว่าผมมาลองครับ เทสลองเหยื่อเนาะครับเนาะ พี่น้องเขาได้รู้เนาะครับว่าช่วงนี้ปลาจะกินเหยื่อหยังครับ แต่เหยื่อไส้เดือนยังบ่กินอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตับหมูเนาะครับ ลองใส่เบิ่งพี่น้อง ตับหมู ถ้าปลาหมึกแห้งจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเด้อ เดือน 4 ครับ เดือน 4 เดือน 5 ครับพุ่นละครับ นี่ครับ อันหนึ่ง ปอมหนึ่งครับ ผมมาใส่ไปครับ พี่น้อง ลองลุ้นนำกันครับ มัดไปครับ ยามมื้อเช้ามันหนาวครับผม <laughs> พันไว้ครับ ปล่อยปอมเฮาลงไปมันก็สิ นั่น โอ้ บ่มีอีกแล้วครับพี่น้อง มิดอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ส่งบ่หมานแล้วครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ มายามตุ้มกุ้งครับพี่น้อง กุ้งเพิ่นก็บ่ได้ดอกครับ โอ้ หลังนั้นปอมตกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับที่เฮาใส่ไว้ ลุ้น โอ้น้อพี่น้องเอ้ย ปลาถืกให้เฮาบ่ครับนี่ หลัง โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นปลาค่อครับผม นี่ครับ โอ้ ปลาค่อครับ ใส่บ่ใหญ่ครับผม พอดีป่นครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดปลาครับ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ โอ้ บ่หมานครับ ปานใดครับ ช่วงนี้เหยื่อไส้เดือน หลังนี้ครับ เหยื่อไส้เดือนบ่ค่อยหมานครับพี่น้อง ช่วงนี้ใส่ยังบ่ได้ผลปานใดครับ สำหรับไส้เดือนเนาะ นี่ครับ ปอมเฮา มีตัวบ่ครับ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ พันปลาค่อแล้วครับเนี่ย พี่น้อง ค่อครับ ครับ ตายครับผม พันหญ้าครับ ผมขออนุญาตปลดก่อนครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หมายที่ 66 ที่ผมถ่ายช่วงค่ำนะครับ แต่เว็นผมบ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงครับ นี่ครับ เบ็ดปอมใส่ แต่ว่าเนี่ยช่วงนี้ไส้เดือนยังใส่บ่ค่อยได้ดีครับผม นี่ครับ อันนึงใส่ติดๆ กันไว้ครับพี่น้อง นำกันครับ โอ้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เนี่ยกินอยู่แต่บ่หมานครับ เบิ่งอันนี้ หลังนี้ก่อนครับ เดี๋ยวปลาหน่อยครับ นี่ก็มิดครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับ ยามมื้อเช้าครับผม พี่น้อง ลุ้นกันหลังต่อไปครับผม โอ้ คงยากครับ หกความครับพี่น้อง โอ้ ครับ ดึงเข้าไปในครับ มีตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ อยู่หากินแบบบ้านๆ เนาะครับพี่น้อง โอ้ อ๋อ อยากสั่นไหมครับพี่น้อง โอ้ ของหลายครับ อยากลงเบิ่งกันครับ มีตัวบ่ ตัวเพิ่นหลุดแล้ว โอ้ ครับ มีอยู่ครับ นั่นครับ เห็นบ่ น้อง ขออนุญาตปลดปากมันครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ยามเช้าครับ คิดว่าสิเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง ใกล้สิได้สามแต้มแล้วครับ บ่หมานปานใดครับ หมายแถวบ้านมีกับปลาบ่หลายนะครับพี่น้อง บ่มีครับผม บ่มี คลิปนี้คือสิจบส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ได้สามแต้มครับผม สามแต้ม โตบ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับผม <laughs> พี่น้อง สามแต้มอีหลีครับ โอ้ บ่หมานครับ บ่หมาน ตายครับ ตายไปแล้วครับ เอาไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อตับหมูมาลองเบิ่งครับ ช่วงนี้ครับ ตะเว็นขึ้นครับ ต้องรีบไปทำงานครับผม ครับ เช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ